รีวิวนะครับ เป็น preview ก่อนจัดส่งนะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ พี่อภิชาตินะครับ <coughs> พี่เจอเก้นคอปของเราเนี่ยนะฮะตัวนี้ครับเสียบหม้อแปลงนะครับ Boss ME-25 นะครับ สวยๆเลยโคตรใหม่นะดูนะครับ สวยมากนะครับ หน้าจอยังใหม่กริบนะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเสียบพอเสียบกีตาร์นะครับสายแจ็คสีส้มนะครับ มันก็จะไฟติดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น input power on นะครับนี่ครับติดเรียบร้อยนะฮะ เจ้า Boss เนี่ยมันเขามีปัญหากันเรื่อง volume ลงอะไร volume ลงอะไรพวกนั้นก็ตัวนี้ไม่เป็นนะครับ ใช้คำว่ายังไม่เป็นดีกว่า <laughs> นะครับผม โอเค โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้ test มา โอ้เสียงดีจริงนะฮะโอเค ผมจะไม่ได้สอนการปรับนะครับ เพราะว่าการปรับเนี่ยใน YouTube มันมีเยอะมาก ผมจะ test ให้ดูทุกระบบว่ามันใช้งานได้ปกติแค่นั้นนะครับผม อันนี้ก็ Input นะครับ Output ต่อตู้แอมนะครับ แล้วก็หม้อแปลงนะครับ ง่ายๆ แค่นี้นะครับ เปลี่ยนอันดับมาแต่ที่เปลี่ยน preset ขึ้นลงเลยนะครับ นี่ครับ ไม่สะดุดนะ อันนี้มันใส่เป็นเอฟเฟกต์ tap ไว้นะครับ ก็ได้นะครับ tap ให้เร็วขึ้น tap ให้ช้าลง ต่อมา volume เท้านะครับ ปิด กดลงนะครับ เดี๋ยวจะช้า ประมาณนั้น โอเค ต่อมากันเลยนะครับ ก็เป็นการปุ่มต่างๆนะครับ กดเข้าไป edit นะครับปึ๊บ edit เดี๋ยวออกก่อน กด 2 อันจะไป edit นะครับ มันจะขึ้นว่าเราเปิดอะไรบ้างนะครับเนี่ยครับ ปิด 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 เปิดได้นะครับ ปิด เปิดได้นะครับ เปิด ปิดได้นะครับ เปิด นี่เป็นพวก delay เดี๋ยวเราจะใส่ไม่ใส่นะครับ อันนี้เป็น PM แล้วเราก็มาปรับเลือกตรงนี้นะครับ clean ใส่ได้นะครับ ข้างล่างนะครับ ได้หมดนะครับ ใส่ได้หมดนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเราจะใส่เป็น ปิดก่อน ปิดให้หมดก่อน ใส่เป็นคอใส่เป็นmodulation ชื่ออะไรวะ ง่ายๆก่อนนะคอรัสนะครับ อยู่ไหนวะคอรัสเบอร์1นะครับ เนี่ย เอาปิดนี่ก่อน ตัวนี้ก็คือการปรับนะครับ เนี่ยพารามิเตอร์นี่แหละที่เขาบอกมันชอบรวนกันนะ ผมจะลองปรับให้ดูนะ อันนี้อยู่ตรงกลาง 50 นะ ลดดูครับ นี่ครับ ไม่วิ่งนะครับ ไม่วิ่ง ไม่หมุนนะครับ ไม่กระโดดนะครับ นี่ครับ ผมปรับมั่วๆก่อนนะ ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่สนใจเสียงนะ test ให้ดูนะครับ นี่ครับ ไม่วิ่งนะครับ นี่ครับ edit ตัวนี้มัน นี่ครับ ไม่วิ่ง ไม่กระโดดนะครับ เดี่ยวๆก็ได้นะครับ 44 ก็ได้นะครับ ปรับเป็น 44 นี่นะครับ ได้หมดนะครับ ออก กดออก ถ้าเราไม่ save ก็จะเป็นเสียงเมื่อกี้ นี่ก็เป็นตั้งสาย ตั้งสาย ส่วนวาล์วนะครับ ตัวนี้กดวาล์วก็คือกดเสียงจี่ไม่ตกใจนะครับ เป็นที่กีตาร์มันเป็น single coil นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ กดลงไปก็เป็นวาล์วนะครับ ลองดูนะครับ มันต้องวางกับพื้นนุ่มๆพื้นเรียบๆนะครับ แล้วก็พื้นที่ไม่นุ่มนะครับ นี้ผมพื้นนุ่มนะครับ วางมันจะกดยาก ลองดูนะ ปิด ปิดนะครับ โอเคนะครับ ของพี่อภิชาตินะครับ พี่เจเกนคอปเดนของเราเนี่ยเองครับ ขอบคุณครับ